สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ PunPla.G และในวันนี้ครับเราจะมา modify กันครับผม และสิ่งที่เราจะ modify ในวันนี้ก็คือ เจ้าสิ่งนี้ครับผม นั่นก็คือเจ้าบีมของกันดั้มนี่เองนะครับ และจะมูแบบไหน เดี๋ยวพูดให้ฟังแต่ขอย้อนนิดนึงก่อนก็คือก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ยแหละ นั่งดูนั่งเช็คอะไรทั่วไปอะครับ แล้วก็ได้เจอบีมของกันดั้มนะครับ ซึ่งมันเป็นคลื่นนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากได้ อยากได้มากแล้วแบบมาเสียบกับตัวกันดั้มเฮ้ยน่าจะเท่ว่ะ ตอนแรกจะสั่งซื้อ แต่พอมาคิดอีกทีไม่สั่ง ผมจะทำมันขึ้นมา <laughs> กูไม่มีคอนเทนต์ <laughs> อ่ะอย่ารอช้ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มทำบีมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์เรามีบีมนะครับ เป็นบีมของ Freedom Strike ตัวจีนนะครับ ที่ครั้งที่แล้วเราเคยรีวิวไปใน อี พี ที่เอ่อจำไม่ได้สามมั้งนะครับ แล้วก็มีดินสอฮะ กระดาษไข ขอเป็นกระดาษไขนะ ต้องเป็นกระดาษไขนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ติดกับความมันอะไรเลยนะครับ มันสามารถลอกออกได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เป็นปืนกาวนะฮะ จะใช้มาเป็นแบบตัวคลื่นของดาบนะครับ ที่สำคัญเราต้องมี กาวยางด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยก่อน คลิปนี้อาจจะสั้นๆง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องพูดตรงๆนะ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้ลองทำมัน ผมยังไม่เคยลองมันเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมต้องวาดแบบก่อน เราจะระบายสีดำๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าไอ้ส่วนที่เรายิงเนี่ย เราจะยิงตรงไหนนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเสียบปืนกาวแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตอนนี้ปืนกาวก็ร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยก่อนฮะ ยิงปืนกาวกันเลยเนาะ เดี๋ยวทีนี้เรามารอแห้งกันแล้วลองมาเลาะดูว่ามีตรงไหนให้แก้บ้าง ถ้าแก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็เอาทั้งอย่างเงี้ยแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง
Two thousand years later.
โอเคครับ ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองแกะดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ว้าวได้แล้วครับ ดาบกันดั้มครับผม ก็ เป็นเหมือนที่คิดไหมไม่เป็นนะ ผิดคาดกว่าที่คิดเยอะเลย นะครับแต่ว่าช่างมันนี่เราทำครั้งแรกเนาะ โอเคเดี๋ยวทีนี้เรารอแห้งอีกสักพักนะครับแล้วลองไป ทำสีกันดีกว่าฮะเดี๋ยวลองทำสีกันนะครับ มาทำสีกันครับโดยที่การเราจะลงรองพื้นกันก่อนนะครับซึ่งรองพื้นที่ผมใช้เป็นสีดำของ Red Fox นะ มาแบบนี้นะฮะเราลองพื้นไว้แล้วก็รอมันแห้งก่อนนะครับ
Two thousand years later.
หลังจากสีแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทำสีด้วยพู่กันกันดีกว่านะครับซึ่งสีที่ผมใช้นะครับก็มาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับนั่นคือสีของ Army Paint นะครับจะมีสามสีด้วยกันนะครับนั่นคือสีขาวสีแดงแล้วก็สีเงินอีกสีนึงนะครับต้องบอกตรงๆนะฮะนี่เป็นการพากย์ให้ฟังนะครับเพราะว่าตอนถ่ายคลิปผมลืมอัดเสียงไว้นะครับ คือเสียงมันน้อยเยอะมากนะฮะอ่ะช่างมันไม่เป็นไรทีนี้ผมบีบสีไปแล้วนะครับผมจะบีบน้อยมากนะครับเพื่อค่อยๆไล่แล้วก็ไล่ไล่เฉดไปนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มลงพู่กันแล้วครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเราทาสีแดงไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเปลี่ยนสีกันนะครับโดยการผสมสีขาวชมพูแดงไปนะครับให้มันเป็นออกสีแดงๆแล้วค่อยๆไล่ทาไปทีละนิดทีละนิดนะครับค่อยๆปัดไปนะครับปัดให้มันสวยๆนะครับตามความเหมาะสมเลยนะฮะปัดได้ปัดปัดไปเลยนะจ๊ะ จะเห็นได้ว่าผมทาสีตรงคลื่นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาทาตัวแท่งของดาบกันนะครับผมลงสีเป็นแดงนะครับจะออกชมพูชมพูหน่อยให้เข้ากับปลายดาบนะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับว่าผมทาเร็วมากนะครับเพราะว่าผมเร่งย้อนวิดีโอนะครับ ก็สีของดาบก็จะประมาณนี้นะครับเป็นแดงชมพูขาวนะครับทีนี้เหลือด้ามจับผมจะทาเป็นสีเงินนะครับทาเป็นสีเงินทั้งอันนะครับให้ดูนะครับว่าดาบจะเป็นสีชมพูขาวแดงนะครับสวยๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราทาสีเงินลงในด้ามจับเลยนะครับทาเสร็จก็รอให้มันแห้งแล้วค่อยเอาไปเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ให้ดูครับก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการทำดาบลายคลื่นน้ำนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นกับกันดั้มดูนะครับอย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการ custom บีมกันดั้มให้เป็นลายคลื่นน้ำนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้รายการ PunPla.G ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ